เวลาที่เราอ่านอัลกุรอานเราจะเห็นว่าอัลลอฮ์ทรงกล่าวถึงโลก ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ที่ซึ่งอ่านแล้วเราสามารถเข้าใจได้ทันที แต่กลับไม่มีสิ่งใดที่อยู่ในอัลกุรอานที่เคยถูกตีความหรืออธิบายเอาไว้ว่า เป็นดาวเคราะห์ทั้ง7ดวงของระบบสุริยะของเราเลย ทั้งๆที่พวกมันยิ่งใหญ่และมีความสำคัญ หรือแม้แต่ดวงดาว ดาวซิริอุส หมู่ดาวหรือกาแล็กซี่ก็มีการกล่าวถึง จึงเกิดข้อสงสัยว่าแล้วดาวเคราะห์ทั้ง7ดวงหายไปไหน ทำไมถึงไม่มีกล่าวไว้ ทำไมถึงข้ามไป หรือที่จริงพระองค์ได้กล่าวซ่อนไว้ในรูปแบบอื่น หรือกล่าวไว้ในบริบทอื่น เพียงแต่เรายังไม่เข้าใจ จึงเริ่มตั้งข้อสังเกตจากบางสิ่งที่เชื่อมโยงกัน แต่ขอย้ำว่านี่เป็นการตั้งข้อสังเกตเท่านั้น ใครที่ไม่เห็นด้วยหรือมีความคิดเป็นอย่างอื่น แล้วอยากจะเข้ามาคอมเมนต์ ก็ขอให้สุภาพ สร้างสรรค์ มีเหตุผลไม่ชวนให้ขัดแย้ง เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนก่อนอื่นเรามาดูอายะห์ที่ 21 ของซูเราะห์อัลฮะดีษที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า จงเร่งรีบไปสู่การขออภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเจ้า และสวนสวรรค์ซึ่งความกว้างของมันประหนึ่งความกว้างของชั้นฟ้าและแผ่นดิน ซึ่งสวรรค์นั้นถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และบรรดารอซูลของพระองค์ นั่นคือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซึ่งพระองค์จะทรงประทานมันแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงโปรดปรานอันใหญ่หลวง อายะนี้แสดงให้เห็นว่าสวรรค์และชั้นฟ้าที่ถูกกล่าวถึงในนี้ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน และชั้นฟ้าก็ไม่น่าจะใช่ชั้นบรรยากาศด้วย เพราะอากาศจะรวมกับแผ่นดินให้ใหญ่ขึ้นได้อย่างไร ซึ่งทุกวันนี้มันก็รวมกันอยู่แล้ว แต่ในอายะอัลกุรอานกล่าวว่า สวรรค์มีพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลเปรียบดังเอาชั้นฟ้าและแผ่นดินมารวมกัน ต่อไปเป็นการตั้งข้อสังเกตตามอายะต่างๆ ดังนี้ ซูเราะห์อัลฟุสลัตอายะที่ 10 ถึง 12 ได้กล่าวเอาไว้ว่า และในแผ่นดินนั้น พระองค์ทรงทำให้เทือกเขาตั้งมั่นอยู่บนมัน และทรงให้มีความจำเริญในนั้น และทรงกำหนดปัจจัยยังชีพของมันให้มีขึ้นในนั้นในระยะเวลา4วัน อย่างทัดเทียมกันแก่บรรดาผู้ไต่ถาม แล้วพระองค์ทรงมุ่งสู่ฟากฟ้าขณะที่มันเป็นไอหมอก พระองค์จึงตรัสแก่ชั้นฟ้าและแผ่นดินว่า เจ้าทั้งสองจงมาจะโดยเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม มันทั้งสองกล่าวว่า ข้าพระองค์มาอย่างเต็มใจแล้ว ดังนั้นพระองค์ทรงสร้างมันสำเร็จเป็นชั้นฟ้าทั้ง7ในระยะเวลา2วัน และทรงกำหนดในทุกชั้นฟ้าหน้าที่ของมัน และได้ประดับท้องฟ้าแห่งโลกนี้ด้วยดวงดาวทั้งหลาย และเป็นการป้องกันให้พ้นจากชัยฏอน นั่นคือการกำหนดแห่งพระผู้ทรงอำนาจผู้ทรงรอบรู้ 3 อายะที่กล่าวมานี้ในอายะที่ 12 พระองค์ตรัสว่าได้สร้างไว้7ชั้นฟ้า และชั้นฟ้ามีหน้าที่ของมัน ซึ่งดาวเคราะห์ก็มี7ดวง และก็ทำหน้าที่ปกป้องโลกเช่นกัน โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีที่คอยดึงดูดดาวเคราะห์น้อยและอุกกาบาตต่างๆ ให้มาชนกับตัวเองก่อนที่จะหลุดเข้ามาในวงโคจรของโลก และตามอายะนี้ซึ่งค่อนข้างชัดเจนว่าชั้นฟ้าไม่น่าจะใช่ชั้นบรรยากาศด้วย เพราะชั้นบรรยากาศมีแค่5ชั้น อีกอย่างในดาวเคราะห์ทั้งหลายต่างก็มีชั้นบรรยากาศเช่นเดียวกับโลก ซึ่งหมายความว่ามันเป็นส่วนหนึ่งหรือองค์ประกอบหนึ่งของโลกอยู่แล้ว แต่ที่พระองค์ทรงกล่าวถึงเหมือนเป็นคนละอย่างที่แยกออกจากกัน ส่วนในอายะที่ 11 ในส่วนที่กล่าวว่า แล้วพระองค์ทรงมุ่งสู่ฟากฟ้าขณะที่มันเป็นไอหมอก เป็นที่น่าสังเกตว่าไอหมอกอาจจะเป็นก๊าซจึงน่าคิดว่าก๊าซต่างๆเหล่านั้นถูกรวมเป็นดาวเคราะห์หรือเปล่า เพราะทุกวันนี้เรารู้ว่าดาวเคราะห์เต็มไปด้วยก๊าซเช่นกัน โดยเฉพาะดาวเคราะห์ก๊าซขนาดใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่ 29 พระองค์ทรงกล่าวว่า พระองค์คือผู้ได้ทรงสร้างสิ่งทั้งมวลในโลกไว้สำหรับพวกเจ้า ภายหลังได้ทรงมุ่งสู่ฟากฟ้าและได้ทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นเป็น7ชั้นฟ้า และพระองค์นั้นได้ทรงรอบรู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง จากอายะนี้สนับสนุน3อายะที่กล่าวมา และเป็นที่น่าสังเกตว่าพระองค์ได้สร้างสิ่งทั้งมวลที่จำเป็นสำหรับมนุษย์แล้ว ซึ่งก็น่าจะรวมทั้งอากาศและชั้นบรรยากาศที่เป็นส่วนหนึ่งของโลกอยู่แล้วด้วย แล้วพระองค์ก็ได้ทรงสร้างชั้นฟ้าไว้บนฟากฟ้าหรือเปล่า และทุกวันนี้เราก็แหงนหน้าขึ้นฟ้าดูดาวเคราะห์ต่างๆเหล่านั้น มันทำให้ชวนคิด ในซูเราะห์นูอายะที่ 15-16 พระองค์ได้กล่าวว่า พวกเจ้าไม่เห็นดอกหรือว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้ง7เป็นชั้นๆอย่างไร และทรงทำให้ดวงจันทร์ในชั้นฟ้าเหล่านั้นมีแสงสว่าง และทรงทำให้ดวงอาทิตย์มีแสงจ้า ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าดวงจันทร์ในอายะนี้คือดวงจันทร์ของชั้นฟ้าไม่ใช่ดวงจันทร์ของโลก และทุกวันนี้เราก็รู้ว่าดาวเคราะห์มีดวงจันทร์โคจรรอบมัน ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ต่างก็มีดวงจันทร์เหมือนโลก และดาวเคราะห์ก็เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ อายะนี้จึงน่าขบคิดเป็นอย่างมาก และเหมือนพระองค์ได้เน้นในอายะบนว่าเรามองเห็นมัน และมันก็มี7ชั้น ถ้าเราตายแล้วค่อยไปเห็นพระองค์จะกล่าวเรากับว่าให้เราเอาไปคิดทำไม พระองค์ไม่เคยกล่าวแบบนี้กับนรกและสวรรค์เลย ในสุเราะห์อันนาซีอาตอายะที่ 27 ถึง 29 พระองค์กล่าวว่า พวกเจ้าลำบากยิ่งในการสร้างกระนั้นหรือว่าชั้นฟ้าที่พระองค์ทรงสร้างมัน พระองค์ทรงยกให้มันสูงขึ้นแล้วทรงทำให้มันสมบูรณ์ แล้วทรงทำให้กลางคืนของมันมืดทึบ และทรงทำให้ความสว่างของมันออกมา จาก3อายะนี้บอกว่าชั้นฟ้ามีกลางวันกลางคืน ซึ่งจะมีแบบนี้ได้ก็จะต้องมีมวลวัตถุหรือเป็นมวลสารที่อัดแน่นเป็นกลุ่มเป็นก้อน หรือมีสันฐานกลมเช่นเดียวกับโลก และดาวเคราะห์ทั้งหลายก็กลมและมีกลางวันกลางคืน เพราะพวกมันหมุนรอบตัวเองเช่นเดียวกับโลก ในสุเราะห์อัตตอลากอายะที่ 12 พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ว่า อัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดและทรงสร้างแผ่นดินก็เยี่ยงนั้น พระบัญชาจะลงมาท่ามกลางมันทั้งหลาย เพื่อพวกเจ้าจะได้รู้ว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง และแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงห้อมล้อมทุกสิ่งอย่างไว้ด้วยความรอบรู้ของพระองค์ อายะนี้ถ้าอ่านตามตัวบทเหมือนจะชี้ว่าชั้นฟ้าและแผ่นดินถูกสร้างให้มีความเหมือนหรือคล้ายกัน ดังเช่นที่กล่าวว่าและทรงสร้างแผ่นดินก็เยี่ยงนั้น และถ้าพิจารณาโลกกับดาวเคราะห์ก็มีลักษณะสันฐานกลมเหมือนกัน มีกลางวันกลางคืน มีวิถีโคจรอยู่ในระบบสุริยะเดียวกัน ในซูเราะห์อัลรอดอายะที่ 2 พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ว่า อัลลอฮ์คือผู้ทรงยกชั้นฟ้าทั้งหลายไว้โดยปราศจากเสาค้ำจุน ซึ่งพวกเจ้ามองเห็นมัน แล้วทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์ และทรงให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ ทุกสิ่งโคจรไปตามวาระที่ได้กำหนดไว้ ทรงบริหารกิจการ ทรงจำแนกโองการทั้งหลายให้ชัดแจ้ง เพื่อพวกเจ้าจะได้เชื่อมั่นในการพบพระเจ้าของพวกเจ้า อายะนี้พระองค์ตรัสชัดเจนว่าเรามองเห็นมัน สิ่งที่เราจะมองเห็นมันได้ มันจะต้องเป็นวัตถุหรือมวลบางอย่างที่หนาแน่นเป็นกลุ่มเป็นก้อน และมันต้องอยู่ในขอบเขตที่เรามองเห็นมันได้ และถ้าหากพระองค์จะหมายความว่าเรามองเห็นว่ามันไม่มีเสา นั่นก็จะยิ่งเป็นการยืนยันว่าเราจะต้องมองเห็นวัตถุนั้นลอยเคว้ง เราถึงจะรู้ว่ามันไม่มีเสา ถ้าเราทั้งมองไม่เห็นวัตถุนั้น เราก็ไม่อาจจะมองเห็นเสาของมันได้อยู่ในตัว และมนุษย์เราก็ได้ส่องกล้องเห็นดาวเคราะห์มาเนิ่นนาน ตั้งแต่สมัยกาลิเลโอประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์เมื่อกว่า 500 ปีที่แล้ว และพวกมันก็ลอยเคว้ง ไม่มีเสา ไม่มีอะไรตรึงหรือค้ำยันมันเลย ในสุเราะห์อัสซุมัร อายะที่ 67 พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ว่า และพวกเขามิได้ให้ความยิ่งใหญ่แด่อัลลอฮ์อันพึงมีต่อพระองค์อย่างแท้จริง และแผ่นดินนี้ทั้งหมดเป็นเพียงกำพระหัตถ์หนึ่งของพระองค์ในวันกิยามะห์ และชั้นฟ้าทั้งหลายจะม้วนกลิ้งด้วยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ มหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่พระองค์ และพระองค์ทรงสูงส่งเหนือจากสิ่งที่พวกเขาตั้งภาคี ในอายะนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าสิ่งที่จะม้วนกลิ้งได้จะต้องเป็นมวลวัตถุหรือว่ามวลบางอย่างที่หนาแน่นเป็นกลุ่มเป็นก้อน และมีลักษณะทรงกลม หรืออย่างน้อยจะต้องเป็นก้อน และดาวเคราะห์ก็กลม และเหมือนจะกล่าวเป็นนัยว่าชั้นฟ้าและแผ่นดินอยู่ใกล้กัน และคู่กัน ถ้าทำลายอีกอย่างจะส่งผลต่ออีกอย่าง จึงทำลายทั้งสองในวันกิยามะห์พร้อมกันหรือเปล่า ในซูเราะห์อัตตะกวีร อายะที่ 1 พระองค์ทรงกล่าวว่า เมื่อดวงอาทิตย์ถูกม้วนดับแสงลง สังเกตว่าอายะนี้ดวงอาทิตย์ก็กลม และพระองค์ก็ใช้คำว่าม้วนเหมือนที่พระองค์ทรงทำให้ชั้นฟ้าทั้งหลายม้วนกลิ้งจากอายะก่อนหน้า และในสุเราะห์อันฮากออายะที่ 13 ถึง 16 พระองค์ทรงกล่าวว่า ครั้นเมื่อเสียงเป่าครั้งแรกถูกเป่าขึ้นเดือยสัง แผ่นดินและเทือกเขาจะถูกยกขึ้นแล้วมันทั้งสองจะถูกกระแทกกันแตกกระจายเป็นผุยผง ในวันนั้นวันกิยามะห์ก็จะเกิดขึ้น และชั้นฟ้าก็จะแยกออกแล้วมันก็จะอ่อนกำลังลงอย่างไม่เป็นระเบียบในวันนั้น เป็นที่น่าสังเกตว่าอายะนี้บอกว่าชั้นฟ้าจะแยกออกแล้วค่อยอ่อนกำลังลง ถ้าเราเอาไปวิเคราะห์กับอายะก่อนหน้าที่ว่าดวงอาทิตย์จะถูกม้วนดับแสงลงนั้น จะเท่ากับว่าเมื่อดวงอาทิตย์ถูกทำลายแล้วมันจะไม่มีสนามแม่เหล็กในการตรึงหรือขับเคลื่อนดาวเคราะห์ทั้งหลายอีกต่อไป พวกมันจึงอ่อนกำลังลงอย่างไร้ระบบระเบียบแยกกันกระจัดกระจาย ไม่อยู่ในวงโคจรของตัวเองอีกต่อไปหรือเปล่า หากดวงอาทิตย์ถูกม้วนแล้วมีผลกับชั้นฟ้าแล้วก็น่าสงสัยว่าชั้นฟ้าจะอยู่ในเขตอิทธิพลของดวงอาทิตย์ และดาวเคราะห์ทั้งหลายก็อยู่ภายใต้เขตอิทธิพลของดวงอาทิตย์เช่นกัน ในสุเราะห์อัดดุคอนอายะที่ 10 พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ดังนั้นเจ้าจงคอยเฝ้าดูวันที่ชั้นฟ้าจะนำไอหมอกออกมา ซึ่งจะเห็นได้ชัด อายะนี้กล่าวราวกับว่าชั้นฟ้ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ และเมื่อถึงเวลามันจะนำสิ่งนั้นออกมา และซึ่งทุกวันนี้เราก็รู้ว่าบนดาวเคราะห์นั้นเต็มไปด้วยก๊าซและน้ำ ในสุเราะห์อัตตูรอายะที่ 9 พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ว่า วันที่ชั้นฟ้าจะสั่นสะเทือนอย่างชุลมุนวุ่นวาย อายะนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าสิ่งที่จะสั่นจนชุลมุนวุ่นวายได้ มันจะต้องมีมวลเป็นวัตถุหรือว่ามวลสารที่หนาแน่นอัดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน และลักษณะของดาวเคราะห์ก็กลมเป็นกลุ่มเป็นก้อน และในสุเราะห์อัลเราะห์มานอายะที่ 37 พระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้ว่า ครั้นเมื่อชั้นฟ้าแตกกระจายออก มันจะกลายเป็นสีแดงคล้ายขี้ผึ้ง จากอายะนี้ถ้าเราพิจารณาแล้วสิ่งที่จะแตกกระจายได้ จะต้องมีมวลเป็นวัตถุหรือว่ามวลสารที่หนาแน่นอัดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน และทุกวันนี้เรารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นโลกหรือดาวเคราะห์ทั้ง 7 ดวงนั้น แกนของมันเป็นโลหะร้อนหรือว่าหินเหลวร้อน จึงน่าสังเกตว่าขี้ผึ้งที่กล่าวถึงจะเป็นโลหะหรือว่าหินเหลวที่อยู่ในใจกลางแกนของดาวเคราะห์หรือเปล่า เมื่อแตกออกมันจึงกลายเป็นลาวาไหลเยิ้มดังขี้ผึ้งที่ถูกไฟลน และทั้ง3อายะนี้ก็เข้ากันได้กับดาวเคราะห์ในทุกแง่มุม และในสุเราะห์อันยาซียะห์อายะที่ 13 พระองค์ทรงกล่าวว่า และพระองค์ทรงทำให้สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินเป็นประโยชน์แก่พวกเจ้า ทั้งหมดนี้มาจากพระองค์ แท้จริงในการนั้นแน่นอนย่อมเป็นสัญญาณสำหรับหมู่ชนผู้ใคร่ครวญ อายะนี้ก็เช่นเดียวกับอายะก่อนหน้า ถ้ามันอยู่ไกลเกินเอื้อมมันจะเป็นประโยชน์กับมนุษย์ได้อย่างไร หมายความว่ามนุษย์ไปถึงและเอื้อมถึงใช่ไหม และมนุษย์ก็ได้ไปเยือนดาวเคราะห์จนครบ และพบว่าในดาวเคราะห์เหล่านั้นเต็มไปด้วยทรัพยากรที่ล้ำค่า และทุกวันนี้ประเทศมหาอำนาจต่างก็แข่งขันกันหาทางขึ้นไปตั้งอาณานิคมบนดาวเคราะห์เหล่านั้น เพื่อที่จะเริ่มการขุดเจาะทำเหมืองหรือดูดก๊าซต่างๆมาใช้ และในซูเราะห์อัลอิมรอน อายะห์ที่ 190 ถึง 191 ได้กล่าวเอาไว้ว่า แท้จริงในการสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน และการที่กลางวันและกลางคืนตามหลังกันนั้น แน่นอนมีหลายสัญญาณสำหรับผู้มีปัญญา คือบรรดาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ในสภาพยืนและนั่ง และในสภาพที่นอนตะแคง และพวกเขาพินิจพิจารณากันในการสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินโดยกล่าวว่า โอ้พระเจ้าของพวกข้าพระองค์ พระองค์มิได้ทรงสร้างสิ่งนี้มาโดยไร้สาระ มหาบริสุทธิ์พระองค์ท่าน โปรดทรงคุ้มครองพวกข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟนรกด้วยเถิด เป็นที่น่าสังเกตว่าถ้าเรามองไม่เห็นมัน พระองค์จะตรัสแบบนี้ไปทำไม เรามองไม่เห็นชั้นฟ้า แล้วเราจะเอาบรรดาชั้นฟ้ามาพิจารณาได้อย่างไร หรือเป็นการยืนยันว่าเรามองเห็นมัน เพราะพระองค์ไม่เคยตรัสแบบนี้กับนรกและสวรรค์เลย สำหรับนรกและสวรรค์นั้น พระองค์ก็แค่เล่าสิ่งที่มีอยู่ในนรกและสวรรค์ให้เรารับรู้ ทำไมพระองค์จึงไม่ใช้ว่าให้มนุษย์พินิจพิจารณาการสร้างนรกและสวรรค์เหมือนที่กล่าวกับชั้นฟ้าและแผ่นดินบ้าง นั่นเป็นการบอกใบ้เอาไว้ว่าเรามองเห็นชั้นฟ้าใช่ไหม และในซูเราะห์อันมุล อายะห์ที่ 3 ถึง 4 ได้กล่าวเอาไว้ว่า พระผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดเป็นชั้นๆ เจ้าจะไม่เห็นแต่อย่างใดในความไม่ได้สัดส่วนในการสร้างของพระผู้ทรงกรุณาปราณี ดังนั้นเจ้าจงหันกลับมามองดูสิ เจ้าเห็นรอยร้าวหรือช่องโหว่บ้างไหม แล้วจงหันกลับมามองอีกเป็นครั้งที่สอง สายตานั้นจะกลับมาอย่างเจ้าด้วยการยอมจำนนและในสภาพที่ละเหี่ย ทั้งสองอายะห์นี้พระองค์กล่าวราวกับว่าเรามองเห็นมัน จึงสมควรที่เราจะนำความได้สัดส่วนของมันมาไตร่ตรองว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ ซึ่งพระองค์ไม่เคยใช้สำนวนแบบนี้กับนรกสวรรค์ที่มนุษย์ไม่มีทางที่จะมองเห็นพวกมัน และหากมนุษย์มองไม่เห็นชั้นฟ้าเหมือนนรกสวรรค์ ทำไมพระองค์ถึงไม่กล่าวแบบนี้กับนรกสวรรค์บ้าง และทุกวันนี้เราก็รู้ว่าตำแหน่งของดาวเคราะห์แต่ละดวงนั้นห่างกันด้วยระยะที่แน่นอน และอยู่ในวงโคจรของตัวเองไม่เคยเปลี่ยนแปลง ในซูเราะห์อัลเราะห์มาน อายะห์ที่ 7 พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ว่า และชั้นฟ้านั้นพระองค์ทรงยกมันไว้สูง และทรงวางความสมดุลไว้ อายะห์นี้บอกชัดเจนว่าชั้นฟ้าอยู่ห่างจากแผ่นดิน และอายะห์นี้ก็เหมือนจะชวนให้มนุษย์ไตร่ตรองว่าทำไมมันต้องมีความห่างขนาดและมวลตามนั้น มันถึงจะสมดุล และหากมันไม่มีความห่างขนาดและมวลตามนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น และในซูเราะห์อันฮะดีด อายะห์ที่ 21 พระองค์ทรงกล่าวเอาไว้ว่า จงเร่งรีบไปสู่การขออภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเจ้า และสวนสวรรค์ซึ่งความกว้างของมันประหนึ่งความกว้างของชั้นฟ้าและแผ่นดิน ซึ่งสวรรค์นั้นถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และบรรดารอซูลของพระองค์ นั่นคือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ ซึ่งพระองค์จะทรงประทานมันแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นผู้โปรดปรานอันใหญ่หลวง และในสุเราะห์อัลอิมรอนอายะที่ 133 ก็กล่าวเช่นนี้เหมือนกัน พระองค์ทรงกล่าวว่าและพวกเจ้าจงรีบเร่งกันไปสู่การอภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเจ้าและไปสู่สวรรค์ซึ่งความกว้างของมันนั้นคือบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินโดยที่มันถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ที่ยำเกรง ดังที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นสองอายะนี้แสดงให้เห็นว่าสวรรค์และชั้นฟ้าไม่ใช่สิ่งเดียวกันหรือสถานที่เดียวกันและทำให้ชวนคิดว่าถ้าชั้นฟ้าเป็นชั้นบรรยากาศจะรวมกับแผ่นดินให้ใหญ่ขึ้นได้อย่างไรเพราะทุกวันนี้มันก็รวมกันอยู่แล้วและถ้ามันอยู่นอกจักรวาลแล้วเอามาคู่กับโลกนี้นั้นมันดูแปลกกว่าไหม และหากชั้นฟ้าทั้ง7คือดาวเคราะห์ทั้ง7ดวงอายะนี้ก็บอกใบ้ว่าขนาดของสวรรค์เท่ากับดาวเคราะห์ทั้งหมดและโลกมารวมกันมันดูมีความสมเหตุสมผลและใกล้เคียงกว่า และในสุเราะห์อันฮัจญ์อายะที่65พระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้ว่า เจ้ามิได้พิจารณาดอกหรือว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงอำนวยความสะดวกให้แก่พวกเจ้าสิ่งที่มีอยู่ในแผ่นดินและเรือแล่นไปตามท้องทะเลโดยพระบัญชาของพระองค์และทรงยึดชั้นฟ้ามิให้มันตกลงมาบนแผ่นดินเว้นแต่โดยอนุมัติของพระองค์แท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอ่อนโยนผู้ทรงเมตตาเสมอต่อมนุษย์ มีข้อน่าสังเกตว่าอายะนี้ใช้คำว่ายึดชั้นฟ้ามิให้มันตกลงมาบนแผ่นดินซึ่งชี้ให้เห็นว่าเป็นการยึดเพื่อป้องกันชั้นฟ้าไม่ให้หล่นมากระทบกับแผ่นดินแตกต่างจากอายะที่32ของสุเราะห์อันอันบิยาที่ใช้คำว่าถูกรักษาไว้ไม่ให้หล่นลงมาที่อาจทำให้เข้าใจว่าชั้นฟ้าเป็นชั้นบรรยากาศที่ป้องกันอะไรก็ตามที่เป็นวัตถุนอกอวกาศที่จะมาชนโลกและยังมีข้อพิจารณาต่อไปว่าถ้าชั้นฟ้าเป็นชั้นบรรยากาศจะยึดเอาไว้ทำไมชั้นบรรยากาศจะตกลงมาสร้างความเสียหายให้แผ่นดินโลกได้ยังไงเพราะมันไม่ใช่วัตถุแต่ถ้าเป็นดาวเคราะห์ที่หลุดวงโคจรมาชนโลกอันนี้เสียหายยับเยินทุกชีวิตจะดับสูญ และอย่าลืมว่าชั้นบรรยากาศมีแค่5ชั้นแต่ชั้นฟ้ามี7ชั้นและดาวเคราะห์ก็มี7ดวงและดาวเคราะห์ก็เรียงกันเป็นชั้นๆและในสุเราะห์ฟาติรอายะที่41พระองค์ทรงกล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงค้ำจุนชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเอาไว้มิให้มันหล่นลงมาและหากมันทั้งสองหล่นลงมาก็ไม่มีผู้ใดค้ำจุนมันทั้งสองไว้ได้นอกจากพระองค์แท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงขันติผู้ทรงอภัยเสมอ อายะนี้ได้ชี้ให้เห็นว่าชั้นฟ้าและแผ่นดินโลกอยู่ในสภาพเดียวกันนั่นคือเป็นมวลวัตถุหรือมวลบางอย่างที่หนาแน่นเป็นก้อนและต่างก็ลอยเคว้งเหมือนกันและพระองค์ได้ค้ำจุนสองสิ่งนี้ไว้ และที่กล่าวว่ามิให้มันทั้งสองหล่นลงมานั้นเป็นที่น่าสังเกตว่าจะหล่นไปหาดวงอาทิตย์หรือเปล่าหรือจะถูกดูดเข้าไปหาดวงอาทิตย์หรือเปล่าเพราะอายะนี้พระองค์ไม่ได้กล่าวว่าชั้นฟ้าจะหล่นมาหาแผ่นดินแต่กลับใช้คำว่าหากมันทั้งสองหล่นลงมาจึงตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่หล่นไปหาดวงอาทิตย์ที่มันมีอิทธิพลต่อดาวเคราะห์ทั้งหลายแล้วชั้นฟ้าและแผ่นดินจะหล่นไปไหน และในซูเราะห์อัชชัมอายะที่ 1-7 พระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้ว่า ขอสาบานด้วยดวงอาทิตย์และแสงสว่างของมัน และด้วยดวงจันทร์เมื่อโคจรตามหลังมัน และด้วยเวลากลางวันเมื่อประกายแสงมัน และด้วยเวลากลางคืนเมื่อปกคลุมมัน และด้วยชั้นฟ้าและที่พระองค์ทรงสร้างมัน และด้วยแผ่นดินและที่พระองค์ทรงแผ่มัน และด้วยชีวิตที่พระองค์ทรงทำให้มันสมบูรณ์ ทั้ง7อายะนี้ถ้าเรายังไม่นับชั้นฟ้า ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ กลางวันกลางคืน แผ่นดินและสรรพสิ่งชีวิต ก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในระบบสุริยะของเรา แต่สิ่งที่ขาดไปคือดาวเคราะห์ และหากว่าชั้นฟ้าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของระบบสุริยะของเรา พระองค์จะเอามาใส่รวมกับสิ่งที่อยู่ในระบบเดียวกันไปทำไม ชั้นฟ้าจึงหมายถึงดาวเคราะห์ที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งของระบบสุริยะของเราที่ขาดไปใน7อายะนี้หรือเปล่า และทั้งหมดนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับชั้นฟ้า หากว่าท่านใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างไม่เห็นด้วย หรือว่าอยากจะเข้ามาคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมยังไงก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพมีมารยาทแล้วก็มีเหตุมีผลนะครับ